สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งของออนไลน์จากเว็บไซต์ของ Makro กันค่ะ ว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้นะคะ Makro เองเนี่ยเขาก็มีเว็บไซต์แล้วนะให้เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อของนะคะผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปถึง Makro นะคะแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยสินค้าเนี่ยก็จะมาส่งให้เราถึงหน้าบ้านเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ โดยในวันนี้นะคะถ้าใครอยากจะช็อปกันนะ เดี๋ยวพลอยนะคะจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดผ่านลิงก์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ของ Makro กันได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครที่อยากช็อปกับ Makro กันแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วไปโผล่สู่หน้าเดียวกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โดยเว็บไซต์ของ Makro ตัวนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งเคยเข้าครั้งแรกนะคะ เขาเนี่ยก็จะมีการสอบถามนะคะถึงที่อยู่ของเรานะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกรอกนะคะเป็นจังหวัดเขตแล้วก็อำเภอของเราไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะอ่ะอันนี้นะคะอย่างของพลอยอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็อันนี้นะคะเขตแขวงนะคะตามที่เพื่อนๆอยู่ได้เลยนะโอเคค่ะทุกคนเรานะคะก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ Makro แบบนี้แล้วเนาะทีนี้ค่ะทุกคนอันดับแรกที่พลอยอยากให้เพื่อนๆทำนะคะ นั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกของ Makro ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะเราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาสมัครสมาชิกอยู่ดีนะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับสมาชิกที่เรามีที่ Makro ปกตินะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยจะเป็นสมาชิกในเว็บไซต์เนาะสิ่งที่เราต้องทำนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ขีดสามขีดด้านบนได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบกับลงทะเบียนนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ให้เราเนี่ยกดคำว่าลงทะเบียนนั่นเองค่ะ พอเรากดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเขาเนี่ยจะให้เราทำการสร้างบัญชีค่ะทุกคนก็จะมีการถามนะคะว่าเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะหรือว่าเป็นธุรกิจอันนี้นะคะก็สามารถสับเปลี่ยนได้เนาะอย่างของพลอยนะคะเป็นบุคคลทั่วไปนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เรานะคะใส่ข้อมูลเป็นชื่อนามสกุลนะคะเบอร์โทรนะคะแล้วก็โค้ดแนะนำอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะอ่ะอย่างของพลอยนะคะก็จะเป็น Alochar แบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของโค้ดแนะนำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพลอยนะคะจะทิ้งโค้ดแนะนำของพลอยเอาไว้นะสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กันนะคะก็ฝากใส่โค้ดแนะนำของพลอยด้วยนะคะเดี๋ยวพลอยจะทิ้งเอาไว้ให้นะคะเพื่อนๆทีนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นกดคำว่าสร้างบัญชีได้เลยค่ะพอเราสร้างบัญชีนะคะเขาเนี่ยจะส่งรหัส โอ ที พี นะคะมาให้ที่มือถือของเราค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยรอรับรหัส โอ ที พี นะคะแล้วเพื่อนๆก็นำมาใส่ได้เลยหลังจากนั้นนะคะกดตรวจสอบรหัสได้เลยค่ะทุกคนอ่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆพลอยเนี่ยก็จะสร้างบัญชีผู้ใช้เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเริ่มที่จะช้อปปิ้งสินค้าใน Makro กันได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าในเว็บไซต์ของเขานะคะก็คือจะมี สินค้านะคะหลากหลายอย่างเลยนะคะเหมือนเราเนี่ยได้ไปที่แมคโครจริงๆค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าสำหรับใครนะคะรู้สึกว่าเลื่อนแล้วหาสินค้าที่ตัวเองกำลังดูอยู่ไม่เจอนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยสามารถกดค้นหานะคะที่ด้านบนได้นะสมมุตินะคะวันนี้เนี่ยพออยากจะซื้อเป็นเครื่องซักผ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ไปได้เลย เครื่องซักผ้านะคะอ่ะพอเรากดเครื่องซักผ้านะคะเขาเนี่ยก็จะรวบรวมนะคะเครื่องซักผ้าที่มีทุกรุ่นในแมคโครนะคะทุกคนมาให้เราดูเลยนะอ่ะเรานะคะก็สามารถเลื่อนดูสินค้าได้เลยนะสมมุตินะคะเพื่อนๆว่าพลอยเนี่ยมาสะดุดตานะคะกับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เนาะก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะเพื่อดูนะคะว่าเฮ้ยสินค้ารุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะคะแล้วก็คุณสมบัติของเครื่องเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะอ่ะแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีรายละเอียดบอกด้วยนะคะว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะคะสีอะไรนะความจุเท่าไหร่นะคะแล้วก็ราคาค่ะเพื่อนๆจะมาอยู่ตรงนี้เลยอย่างตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะโอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะดูสินค้าตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้จนพอใจแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเลื่อนลงมาเลยนะจะมีคำว่าเพิ่มในตะกร้าอยู่ค่ะเพื่อนๆกดบวกเพิ่มในตะกร้าไปได้เลย แบบนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เรานะคะทำการบวกเพิ่มลงไปในตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะว่าด้านบนนะคะบนรถเข็นเนี่ยก็จะมีสินค้าอยู่หนึ่งชิ้นแล้วค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเราอยากช็อปสินค้าในแมคโครต่อนะคะก็ให้เรานะคะกดกลับไปที่หน้า Makro Pro หลักได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยช้อปปิ้งสินค้าต่อได้ตามใจเลยนะคะโดยให้เราเนี่ยกดคำว่าเพิ่มลงตะกร้าต่อไปได้เรื่อยๆเลยค่ะอันนี้นะคะช็อปได้หมดเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสินค้าเล็กสินค้าใหญ่นะอะสมมุตินะคะว่าอ่ะพออยากได้โซดาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะเลื่อนลงมากดเพิ่มลงรถเข็นแบบนี้นะคะแล้วที่นี้ค่ะทุกคนอ่ะเพื่อนๆคะพอเราเนี่ยรู้สึกว่าโอเคฉันช็อปจนพอใจและช็อปไปสักสิบอย่างแล้วเรารู้สึกโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดไปที่รูปตัวรถเข็นตัวนี้ได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะเราก็เช็ครายการนะคะว่าโอเคสินค้าที่เราเลือกมาเนี่ยถูกต้องไหมนะคะอ่ะยอดรวมก่อนหักเท่าไหร่นะคะส่วนลดเท่าไหร่อันนี้ส่วนลดเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะอ่ะค่าจัดส่งนะคะเท่านี้นะคะอันนี้เนี่ยในส่วนที่มีค่าจัดส่งสูงเนี่ยเพราะว่าพอสั่งเป็นพวกเครื่องซักผ้านะคะเพื่อนๆถ้าเป็นสินค้าอย่างอื่นนะคะก็ราคาค่าจัดส่งก็จะถูกลงนะแล้วก็มีให้ใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครมีโค้ดก็ใส่รหัสแล้วก็กดตกลงได้นะหลังจากที่เรานะคะเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าเช็คเอาท์ได้เลยค่ะพอเรากดเช็คเอาท์แล้วนะคะเพื่อนๆในหน้านี้นะจะเป็นหน้าให้เรานะคะเพิ่มที่อยู่การจัดส่งค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะกดบวกเพิ่มที่อยู่ไปได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ข้อมูลตามนี้นะเป็นชื่อนามสกุลนะคะเบอร์โทรนะคะถ้าใครมีบริษัทก็ใส่ข้อมูลได้นะคะในส่วนนี้ไม่ได้บังคับนะพอเราใส่ที่อยู่เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ให้ใส่ที่อยู่สำหรับใบเสร็จด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ตัวใบเสร็จนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะกดติ๊กว่าจะเป็นการจัดส่งหรือว่ารับที่สาขานะคะ อย่างพออยากให้เขามาส่งที่บ้านนะคะ ก็กดเป็นจัดส่งไปได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถเลือกเวลาได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆก็กดเลือกเวลาไปได้นะคะ แล้วเรานะคะก็เช็ครายการอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกคน แล้วก็กดไปที่หน้าชำระสินค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยก็จะมีวิธีนะคะให้เราเนี่ยกดชำระสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอนจ่ายนะคะ บัตรเครดิต หรือว่าเก็บปลายทางชำระปลายทางนะคะ เพื่อนๆก็เลือกวิธีที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นค่ะทุกคน เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถช็อปสินค้านะคะกับตัวแมคโครได้แล้วค่ะ บอกเลยว่าสะดวกมากๆนะคะ โดยถ้าใครนะคะที่อยากช็อปสินค้านะคะจากแมคโครนะ เดี๋ยววันนี้นะคะพอก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปช็อปสินค้ากันได้เลย ที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องพลอยนะคะ ก็ฝากใส่โค้ดแนะนำกันด้วยนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย